สวัสดีครับในคลิปวันนี้นะฮะเราอยู่กันที่จังหวัดชุมพรครับกับสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของเขานะฮะนั่นก็คือที่จุดชมวิวเขามัทรีครับทางขึ้นก็ไม่ยากนะครับอาจจะชันนิดหน่อยนะครับแต่รถเล็กก็ยังสามารถขึ้นมาด้านบนได้อยู่นะครับ นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นวิวด้านบนนะครับ สำหรับด้านบนนี้นะฮะเราก็จะเห็นวิวของชุมชนปากน้ำชุมพรนะฮะแล้วก็หาดภราดรภาพครับ ด้านบนนี้ก็มีร้านกาแฟด้วยนะครับชื่อร้านกาแฟสดถ้ำสิงห์ฮะเดี๋ยวก่อนกลับเราอาจจะไปแวะทานกันดูนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราเดินไปด้านในกันต่อนะฮะ ด้านบนนี้ก็จะมี พระโพธิสัตว์ด้วยนะครับตั้งอยู่ด้านบนครับบรรยากาศดีนะฮะวันนี้ แต่อาจจะร้อนนิดนึงแต่ก็ยังพอมีลมเย็นๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปด้านบนกันครับ
โอเคแม่ ขอความสำเร็จทุกอย่างที่ขอท่าน
นี่ครับด้านบนก็จะเห็นวิวแบบ360องศาเลยนะครับอันนี้ก็เป็นวิวด้านฝั่งทะเลนะครับ เดี๋ยวลองไปดูฝั่งนี้กันบ้างครับ ก็จะเป็นชุมชนปากน้ำชุมพรนะครับ มีท่าเทียบเรือประมงด้วยฮะ แถวนี้ก็จะมีร้านอาหารทะเลอยู่หลายร้านนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะกลับเราก็คงจะไปแวะทานกันก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ร้านกาแฟกันเลยนะฮะ สำหรับใครที่จะมาก็แนะนำให้มาช่วงเย็นนะครับ บรรยากาศน่าจะสวยเลยครับเพราะว่าถ้ามาช่วงเที่ยงๆแบบนี้นะบางทีอากาศอาจจะร้อนไปนิดนึงครับอย่างตรงบริเวณหน้าร้านกาแฟนะฮะช่วงเย็นๆก็มานั่งจิบกาแฟครับ แล้วก็ชมวิวลงไปที่ทะเลด้านล่างนะฮะ โอ้สวยมากเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกาแฟกันดีกว่าครับ โอ้ด้านในร้านก็ทำดีนะฮะ เราได้กาแฟแล้วครับผมสั่งเป็นอเมริกาโน่นะฮะราคาแก้วละ50 บาทครับเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันครับ รสชาติเข้มอร่อยครับ ว่าแถวชุมพรนี่กาแฟเขาดังอยู่แล้วนะครับถ้าใครมีโอกาสมาก็แนะนำให้มาลองกันครับเอาล่ะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร้านอาหารกันเลยนะครับ จากจุดชมวิวเขามัทรีครับเรามาต่อกันที่ร้านอาหารแม่ไม้ซีฟู้ดกันครับก็อยู่ห่างจากจุดชมวิวไม่ไกลนะฮะลงมาประมาณสัก2 กิโลได้ครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณหน้าร้านนะครับ เข้าไปในร้านกันเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ขนาดว่าเรามาช่วงบ่าย 2แล้วคนก็ยังเยอะอยู่เลยครับ แล้วก็มองวิวออกไปด้านนอกครับ นะครับส่วนเมนูที่เราสั่งนะก็มีกรรเชียงปูครับ ไข่เจียวปู แล้วก็อันนี้เป็น ปลากระพงผัดขึ้นช่ายครับ ส่วนไฮไลท์ที่เด็ดของร้านนะครับก็คือปูจ้อฮะ มากันแบบลูกใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวลองดูด้านในนะว่าจะให้ปูมาเยอะขนาดไหนครับลองแหวกดูครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูนะฮะที่หลายๆคนแนะนำครับแต่ว่าถ้ามาร้านนี้นี่ต้องอย่าลืมสั่งนะ นี่ดูปูด้านในครับโอ้ให้มาเยอะมากครับ ก็อิ่มอร่อยกันเรียบร้อยกันไปแล้วนะครับสำหรับเมนูปูจอนี่ต้องบอกว่าแนะนำเลยฮะก็เป็นรสชาติที่ไม่เหมือนกับร้านอื่นๆที่เราเคยทานกันมานะครับเพราะส่วนใหญ่ที่ทานมาเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะที่มาแบบสำเร็จรูปใช่ไหมครับแต่ร้านนี้เขาโปรโมทว่าเขาทำเองนะครับหลังจากลองไปแล้วนี่ก็รสชาติอร่อยแตกต่างจากร้านอื่นจริงๆครับเอาละเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเดินทางกันต่อนะครับไปกันที่จังหวัดพังงากันเลยครับ สวัสดีตอนเช้าครับจากชุมพรนะเรามาต่อกันที่พังงาเนี่ยเมื่อคืนมาถึงกันดึกไปนิดนึงครับก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนที่มาถึงนะฮะสำหรับการมาเที่ยวที่พังงาในครั้งนี้นะฮะเราพักกันที่ลาฟลอร่าครับ ก็เปลี่ยนจากที่เดิมเราเคยพักที่ลาเวลานะฮะถึงของเราจะอยู่ในโซนที่ไม่ติดหาดนะครับก็เดินไปไม่ไกลครับเดี๋ยวเช้านี้เราไปเดินสำรวจกันฮะ ภายในโรงแรมก็มีจุดถ่ายรูปก็น่าจะเยอะนะครับใครที่ชอบถ่ายรูปก็น่าจะชอบที่นี่นะฮะอย่างตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งครับ เดี๋ยวเราเดินไปด้านในกันต่อครับ ตรงด้านนี้ก็จะมีให้บริการฟิตเนสด้วยครับ เปิดตอน 7:30 นนะครับ เดี๋ยวเราเดินต่อไปด้านในครับ พอเราเดินข้ามมาโซนนี้นะก็จะเป็นโซนของล็อบบี้แล้วก็ร้านอาหารครับ อันนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับที่ใครเวลามาพักก็ต้องมาถ่ายที่นี่ครับ อาจจะทำเป็นลักษณะของกรอบรูปนะครับถ่ายออกไปด้านหลังเดี๋ยวลองด้านนี้ให้ตรงกับมุมของเขานะครับ ก็จะเห็นมุมด้านหลังไปประมาณนี้ครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูวิวบริเวณชายหาดกันครับ เรามาถึงบริเวณหน้าหาดกันแล้วครับถ้าใครจำได้คลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เรามาขึ้นเรือยอชต์กันก็คือตรงจุดนี้นี่เองครับตอนนั้นเราพักกันที่ลาเวลาแล้วก็มาขึ้นเรือที่จุดนี้ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนช่วงเช้านะครับตอน 6 โมงเช้าครับ คนก็เลยจะยังไม่เยอะนะครับ การมาเที่ยวในช่วงนี้ก็อาจจะเจอฝนบ้างนิดหน่อยนะครับอย่างด้านนู้นก็จะเห็นว่ามีเมฆครึ้มมาแล้วครับ และสำหรับเมนูอาหารเช้านะครับก็ต้องถือว่าเป็นไฮไลท์ของเขาเลยครับเพราะหลายๆอย่างนะครับต้องเรียกว่าเกินมาตรฐานของอาหารเช้าโรงแรมทั่วไปเลยครับอย่างมุมนี้ครับก็เป็นการทำโรตีกันสดๆใหม่ๆเลยนะฮะมีทั้งโรตีใส่ไข่โรตีกล้วยหอมแล้วก็โรตีแกงไก่ครับส่วนมุมนี้เนี่ยก็เป็นการทำปาท่องโก๋กันแบบใหม่ๆเลยครับไอศครีมก็มีด้วยนะครับเป็นของเอเต้ครับส่วนถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดูบรรยากาศภายในห้องผมก็มีถ่ายมาด้วยนิดหน่อยฮะตอนช่วงที่มาถึงเมื่อคืนนะครับ นี่ก็เป็นด้านในห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำอาจจะดูไม่กว้างมากแต่ก็แบ่งสัดส่วนได้ดีครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของเตียงนะฮะ ห้องกว้างมากครับ มีทีวีให้1เครื่องนะฮะออกมาด้านนอกก็จะเจอกับตู้เย็นไซส์ปกตินะครับอันนี้น่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับเพราะเวลาไปพักหลายๆที่เนี่ยมักจะให้ตู้เย็นขนาดเล็กครับ บางทีเราก็แช่ได้ไม่จุใจนะฮะ ถ้าใครกำลังมองหาที่พักโซนเขาหลักดีๆนะฮะก็ลองมองที่นี่ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกก็ไม่เลวนะครับแต่ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยครับ วันนี้ก็มากันแบบสั้นๆนะฮะอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวอะไรมากเพราะว่าเราก็อาจจะมาพังงากันบ่อยแล้วครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ